ถ้าใส่บาตรได้จะโชคดีสู่ทุกคน
ลงมา
มี Secret Place สำหรับไปนั่งสมาธิ ตีสามสี่สิบ เขาคิชฌกูฏ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมาขอพรให้ทุกคนนะครับ ระหว่างทางตอนนี้ตีสี่ ถ้าขึ้นตีสี่ก็จะลงมาประมาณสักเจ็ดโมงเช้าใช้เวลาสี่ชั่วโมง นี่มีรถแบบนี้ขึ้นไปถึงข้างบนเลย เลือกเดินก็ได้ เลือกขึ้นรถไปก็ได้ อุทยานแล้วจริงๆคิดค่าเข้าผู้ใหญ่สี่สิบบาท แต่สิ่งที่เห็นนี่คือรวมตัวรวมใจของชุมชนนะครับ จริงๆเปิดเพียงเดือนละแค่ปีหนึ่งเป็นแค่สองเดือน ก็นำนักท่องเที่ยวปีหนึ่ง เขาว่ากันว่าเกือบล้านคนนะ นี่คือจุดตั้งฐานที่เป็นพระศิวลีนะครับ เรามาสักการะก่อนจะขึ้น โอ้ดีใจมากเลย
คน
พุทธศาสนิกชนคนรุ่นใหม่ตีสี่ครึ่ง
ยี่ก็ได้ยินนะนายคนยี่มาจาก
ยังกับบ่ายสาม
ระยองเหมือนกัน
ไหว้พระเสร็จแล้วพร้อมขึ้นนะครับทุกคน
สองร้อยบาท อ้าวรับ
กล่าวเข้ามาอ้าวเขียน
ขอขอให้ทุกคน ก็ทำบุญต่อ สาธุ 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 ถ้าใส่บาตรได้ จะโชคดีสู่ทุกคน
ลงมา
ไม่อยู่ บนดวงจันทร์ก็ท่ามกลางดวงดาว นั่งสมาธิตรงนี้
ก็ขออานุภาพ ของคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
สำหรับในช่วงนี
บุญบารมีเหล่าพระสงฆ์ทั้งปวง
้ เครื่องเสียงก็ใช้ได้ตามปกติ
บุญบารมีของครูบาอาจารย์ปีหลวงปู่เขียนเป็นต้น อานุภาพคุณงามความดีที่โยมทั้งหลายได้บำเพ็ญกันมาพร้อมทั้งอานุภาพเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ ที่สถิตปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรชัยให้คณะญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย โยมทั้งหลายมีความคิดมีความปรารถนาใดๆอันเป็นไปโดยชอบจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกเมื่อเทอญ